ดีค่ะแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับผม Isbanky ครับ
สวัสดีครับผมมอสหลงครับ
โอเคครับวันนี้เป็นซีนอะไรที่มาถ่ายทำกันครับ
วันนี้นะครับก็เป็นซีนวัดจีนนะครับก็ถือว่าเป็นซีนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นซีนที่เอ่อ
อืม ครับ
mood ตรงกับเรื่องมากที่สุด เพราะว่าเรื่องของเราเนี่ยจะมีความ mood เป็นออกไปทางจีน
จริงๆครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำเสนอความเป็นจีนในเรื่องนี้เยอะนะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นวัดจีน
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์บางอย่าง แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ ซึ่งเล่าได้ไม่เยอะเราเราเล่าเท่าที่เล่าได้สิ
คือถ้าผมเล่าคือแอบจะ spoil เกือบหมดแล้วกันแต่ขอ
โอเค
spoil หน่อยๆคือเป็นซีนที่ทำให้เราเนี่ยเอาเป็นซีนที่มีความสุขมากที่สุดแล้วกัน
<laughs> ไม่รู้จะคำพูดไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร
เป็นเป็นซีนที่มีความสุขมากที่สุดแล้วก็เป็นซีนที่รู้สึกว่าเออทั้งเรื่องเนี่ย
ครับ <laughs>
ผมกลัว spoil กลัว
เอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันนะครับ
spoil เยอะเกินไปนะ
ในมังกรกินใหญ่ครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆครับผม
งั้นถามในเรื่องของบรรยากาศการถ่ายทำถ่ายทำกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างการแบบแสดงร่วมกันความสนิทสนม
คือ
บทบาท
ช่วงนี้ก็ถ่ายไปสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ถือว่าเข้มข้นมากดุมาก เพราะว่าทีมงานทุกคนก็คือตั้งใจมาก แล้วก็เข้มมากทุกๆรายละเอียดคือเป๊ะมากคือทุก detail ก็ละเอียดมากครับ
ส่วนเรื่องที่สนิทกันไหมเข้ากันได้หรือเปล่าอันเนี้ยคืออยากจะบอกก่อนว่าเราสองคนสนิทกันมากๆอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็เราทำรายการร่วมกันด้วยคือรายการท่องเที่ยวครับชื่อว่าม่องเบี้ยวเลยทำให้เราเนี่ยได้ออกไปเที่ยวแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันบ่อยๆเลยทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นแล้วก็เวลาถ่ายทำเนี่ยรู้สึกว่าง่ายแล้วก็อะไรอะไรก็เป็นไปตามที่วางแผนไว้หมดเลยฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครคิดว่าเราสนิทกันมากน้อยแค่ไหนก็เข้าไปติดตามได้ในมองเบี้ยวนะครับ
ขอขายนะ
ขายของ
เออของมอสเป็นเรื่องแรกใช่ไหมครับพอแบบต้องมาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเออความยากง่ายในการแสดงเราต้องเวิร์กช็อปต้องอะไรทำการบ้านเยอะไหมครับ
อืมคืออยากจะบอกเลยว่าทำการบ้านเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าแอบยากในตอนแรกๆนะครับเพราะรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะแสดงไปทางไหนต้องทำยังไงแล้วเขาแสดงเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างเนี่ยครับก็ตอนแรกรู้สึกกดดันแล้วก็กลัวว่าจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยฮะเพราะเราก็แสดงกับพี่ๆแบบที่เขาเก่งมามากอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าแอบชิลเพราะว่ายังมีพี่เขาช่วยพี่แบงค์ช่วยแล้วก็ acting coach ทีมงานต่างๆที่เขาเออตั้งใจเราก็ตั้งใจพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็ตอนนี้ดีครับผม
ปากหวาน
กับผู้กำกับผู้กำกับแบบมีบีฟมีสอน
อ๋อ
trick มีอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อืมคืออย่างพี่มิผู้กำกับนะครับก็สนิทกัน พูดคุยกันอะไรเงี้ยเขาก็แชร์ trick ต่างๆว่าเออเนี่ยต้องไปทำแบบนี้นะถึงจะเก่งขึ้นเร็วแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ขั้นนี้แล้วนะอยากเก่งแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยฮะผมก็พยายามเก็บ trick ต่างๆแล้วก็เอ่อเคล็ดลับต่างๆที่พี่ๆสอนมาก็เอาเก็บไปซ้อมแล้วก็ฝึกแล้วก็จำมาแล้วก็มาทำในกลองกองครับผม ครับ
ในฐานะรุ่นพี่ค่ะพี่ Isbanky มีสอนอะไรน้องมอสไหมคะ
เอ่อจริงๆก็สอนเยอะครับสอนตั้งแต่ยกมือ สอนตั้งแต่วิ่งเดินสอนตั้งแต่ขำ สอนทุกอย่างเลย <laughs> คือด้วยความที่น้องแบบธรรมชาติเป็นคนนิ่งๆเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้เจอโลกภายนอกเยอะเพราะฉะนั้นวิธีการแสดงออกก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้เข้าใจอย่างเช่นเขายกมือก็จะยกมือแบบแปลกๆแล้วก็ต้องสอนกระทั่งยกมือแต่ว่าน้องโดนกดดันเยอะมากนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเพราะว่าด้วยความที่กองนี้ก็คือแบบตั้งใจมากแล้วก็อย่างที่บอกไปคือผู้กำกับเอาจริงดุมากนะคือ detail ทุก detail คือแบบละเอียดมากแบบทำสิ่งนี้ทำไมทำสิ่งนั้นได้ยังไงทำสิ่งนี้ทำไม
ห้ามขาด
คือน้องก็ได้รับแรงกดดันแต่ก็สามารถผ่านมันมาได้ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาแล้วก็คอยแบบ support ในสิ่งที่เราทำได้แล้วก็คอยเตือนคอยสอนอะไรบางอย่างที่เราพอจะสามารถสอนได้อะไรเงี้ยครับก็ช่วยเหลือกันและกันครับ
ในฐานะที่เราแบบเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะแล้วก็แบบมีแบบสอนมีแบบอะไรที่แบบพอมันยากๆเขามีมาบ่นเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงๆเราเปิดใจกันบ่อย <laughs> เราเปิดใจกันทุกวัน
จริงเพราะ เพราะว่าบางทีเออมอสเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชอบหน่อยหน่อยแบบว่าเออทำไมถึงทำไม่ได้นะอยากเก่งจังเลยทำไมเราทำไมทำอย่างที่เขาบอกเราถึงทำไม่ได้นู่นนั่นนี่คือมอสก็จะเกรงแล้วก็จะกลัวว่าทำไม่ได้ก็จะมา ทำให้เขาเห็นว่าเออเราเราไม่โอเคนะทำยังไงก็ได้แบบให้เราโอเคขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาปลอบแล้วก็เข้ามาบอกว่าเออต้องทำอย่างนี้นะต่อไปต่อไปอะไรเงี้ยครับเขาก็เป็นพี่ที่น่ารักครับผม
ซึ่งด้วยความที่ผมอะอยากให้ทุกอย่างที่เป็น first impression ของเขาอะแบบมันดีอะเพราะว่าผมเชื่อว่าเวลาคนเราได้ทำอะไรครั้งแรกแล้วมันดีหรือมีความสุขอะเราเราจะทำมันอีกเรื่อยๆอย่างมีความสุขเราจะแบบเราจะไม่แบบว่า ไม่หยุดทำมันอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากให้ทุกๆอย่างที่เขาทำอะแบบ มันเกิดขึ้นแล้วดีกับเขาในครั้งแรกเลยผมก็เลยพยายามสอนทุกอย่างเพื่อเฮ้ยไม่ให้เขาโดนว่าไม่ให้เขาโดนบ่นอะไรเงี้ยสอนหลายอย่างมากครับเขาก็แอบบ่นบ่อยๆแต่ก็เป็นการบ่นที่ไม่ได้ท้อเป็นการบ่นที่พัฒนาต่อเพราะงั้นก็ ก็ฝากน้องด้วยนะครับ
เห็นไหม <laughs> เขาน่ารักมากเลย
ถือเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลยนะคะพี่มอส
ผมรู้สึกว่า เขาดีที่สุดแล้วครับ <laughs> เขาดีที่สุดแล้วครับ
อะไรนะคะ ภาระไหมคะรู้สึกว่ามอสเป็นภาระไหมคะ
ไม่ไม่เลยไม่เลยเอาจริงๆถ้าพูดว่าผมเป็นรุ่นพี่ก็ไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างซีรีส์วายผมก็เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบเป็นเต็มตัวเลยเพราะงั้นก็เราก็เรียนรู้มาด้วยกันแล้วก็เริ่มนับศูนย์มาด้วยกันเพราะงั้นอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นเรารู้พร้อมกันแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคือไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครแต่แค่ว่าทั้งทั้งสองคนเราแบบคอยปรับหากันแล้วก็วิ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
โอ้ย
อุ้ยผมตอบดีมากเลยอะ
แล้วกับกับ
รู้สึกว่าดี
กับอ่าเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นอย่างพี่ฟงพี่เจอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เข้าซีนด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อื
ฟ
บรรยากาศใน
ม
งใช่ไหมผมขอเล่าฟงแล้วกันฟงเป็นคนที่แบบว่า alert อะแบบเป็นคนที่แบบพูดพูดเรื่อยๆสมมติว่าเป็นซีนที่ผมต้องโวยวายเขาแต่เขาทำบางสิ่งบางอย่างให้ผมขำและตลกผมก็ไม่สามารถโวยวายเขาได้เต็มที่เนี่ยดูมันมายืนดูผมสัมภาษณ์ <laughs> ไป เนี่ยเห็นไหมทุกคน ฟงเป็นคนที่ energy alert ตลอดเวลาแล้วแล้วเวลาเข้าซีนกับฟงกับเจอ่ะจะแบบจะรู้สึกชิลมากเพราะว่าพวกเขาอะเหมือนเอาตัวเองมาเล่นเลยอะส่วนผมก็แค่แบบเข้าไปอยู่ในณ moment นั้นอะไรเงี้ยครับก็สบายๆครับ แล้วก็ขอขายน้องอีกอย่างหนึงคือน้องสองคนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เล่น series ก็เก่งมากแบบเก่งมากๆเลยรับแรงกดดันทุกคนได้แล้วก็แล้วก็สามารถทำออกมาได้ดี
อืมครับ
มอสล่ะครับกับเพื่อนร่วมงานนักแสดงคนอื่น
กับเพื่อนนักแสดงนะฮะมันก็ ก็สนิทนะฮะเรารู้สึกว่าเราอยู่ในกองเนี่ยเราเป็นพี่น้องแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้เกือบทุกๆอย่างด้วยซ้ำเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมาเป็นตัวเองบทแต่ละคนก็คือเป็นตัวเองในในในชีวิตจริงเอาไปเล่นแค่ปรับให้มันดีขึ้นก็เลยในละครแล้วใน series แล้วก็ในชีวิตจริงมันก็เลยไม่ต่างกันมากซึ่งถ้าเราสนิทกันอยู่แล้วเนี่ยใน series ก็ไม่ยากครับผม
ถ้างั้นฝากอะไรถึงแฟนๆที่เขาแบบรอติดตามมังกรกินใหญ่คือแบบหืมตัวอย่างคนแบบ
อืม
pilot ดูไปสี่ล้านแล้วเนี่ยแสดงว่าทุกคนอยากดูมาก
อ๋อ ก็จริงๆพอเห็นกระแสตอบรับแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากนะครับที่แบบที่แบบเปิดใจกับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยสัมภาษณ์ไปตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยว่าแบบ คือผมกลัวแค่กลัวว่าเฮ้ย ซีรีส์วายอาจจะไม่เหมาะกับคนหน้าไทยแบบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอ pilot มันปล่อยไปแล้วกระแสตอบรับมันดีผมก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่แบบที่เปิดใจดูเรานะครับแล้วก็แล้วก็อยากให้ เอ่อเมื่อซีรีส์เรา on แล้วอยากให้ เอ่อติดตามพวกเราไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดพูดไม่ได้หรอกมาก ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เราทำได้ มอส
ครับผม ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามเรานะครับอย่างที่เห็นใน pilot ก็ เราอาจจะทำไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นแต่ว่า สัญญาว่าของจริงเราจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ จะทำให้ สมการรอคอยของทุกคนนะครับ